กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ ภารกิจ ของเจ้าแคท สามหนึ่งสาม ดี สอง จี ซี ทีมงานเสียนนท์ ภารกิจ กู้ KOMATSU PC หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ตอนนี้ทำการยัดไม้แล้วครับ นำไม้มายัด ท่อนซุง นั่นก็คือต้นมะพร้าวครับ ของคู่กันกับงานกู้รถแบคโฮ อ้าว ทีมงานส่งสัญญาณแล้วบอกว่าลองเกี่ยวบุกหยีดูครับ โอ้โอ้ โอ้ ส่งสัญญาณเกี่ยวบุกหยีครับรอดูครับ ขึ้นหรือเปล่า โอ้ ไม่ขยับครับ ข้างล่างคนขับนี่เสียตีข้างบนนี่เสียนนท์ โอ้โห มันจมไปเรื่อยเลยครับ จมหนักแล้วครับตอนนี้ จมในลักษณะเอียงขวา โอ้ เอียงหนักกว่าเดิมครับ โอ้ ดินนี่น่ากลัวมาก โอ้ สลักหลุดอีกครับ สลักกระบอกยก เอียงแห้งก็เก่าเลยตีบัดนี้
เอียงกว่าเดิมอีก เอียงจนโคนจะเข้าเครื่องแล้ว เดี๋ยวตีเจบุญเรียก เจบุญเอิญ มันเอียงกว่าเดิมไหมนี่
เดี๋ยว เอียงกว่าเดิม
มันจะเข้าเครื่องอะดิ สลักนะมันหลุด
โหดมาก
ดึงจนว่าสลักหลุดเนาะ
โหดอีหลีครับ ทีมงานเสียออบ
แห้งจมเลยนี่
เป็นไงสาวนุ่น หนักไหม
ดึงจนว่าสลักหลุดปานนี้เนาะ
นี่ครับที่มันน่ากลัวก็คือมันเอียงนี่แหละครับ
ยานมันเข่าเครื่อง ที่มันน่ากลัวเนี่ยตรงนี้
เอียงแบบน่ากลัวมาก นี่อีกคันหนึ่งก็ยังอยู่ คันนี้น่าจะเป็นรายการสุดท้ายครับ คันจิ๋ว ตอนนี้ทีมงานครับ กำลัง ติดต่อประสานงาน ทั้งรถ แบคโฮแล้วก็ ทั้งรถเครนครับ ที่จะเข้ามาช่วยรถเครนเนี่ยจะให้เข้ามา ฝั่งของบ้านจัดสรรเนี่ยข้างในกำแพง ยืนอยู่ข้างในแล้วก็ยก นะครับ หลายท่านอาจจะนึกถึงรถวินนะครับไม่รู้ทีมงานเนี่ยได้คุยกับรถวินว่ายังไงนะครับ แต่ว่าช่างอุ้ยบอกว่า ทีมงานเนี่ยเขาขอลองดูก่อนนะครับ ไม่ขึ้นยังไงเขาจะติดต่อกลับไป เอาไงเสี่ยออฟ ได้คุยกับรถวินว่ายังไงบ้าง รอเครนอย่างเดียวใช่ไหม ยุรัตนะ <laughs> เคนอยู่แถวนี้บ่ รถเคนอยู่แถวนี้บ่ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่ อ้าวรอรถเคนครับ คนคน รถเคนจะมาดูก่อนหรือว่าเอารถมาเลย มาดูก่อนเนาะ อ้าว
ยกนั่นน่ะน้ำในเด้อ แต่มันติดหลายมือแล้ว
<laughs> อันนี้ติดหนึ่งคืน ฝั่งนี้ติดสองวันครับ นี่คันเล็กนี่สองวัน นี่หนึ่งคืน หนึ่งวันกับวันนี้แหละ อ้าวเป็นกำลังใจครับทีมงานเสี่ยออฟ รถดำ แต่วันนี้ ดูรถไปโคก่อน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ